เวลา 11.59 น.เสด็จไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1/2568 มีระเบียบวาระประกอบด้วยรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2568 อาทิรายงานผลการช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดอุทัยธานีและเชียงรายการพระราชทานทุนรางวัลโครงการทุนเรียนดีมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์สำหรับนิสิตนักศึกษาในระดับอุดมศึกษารายงานการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์และแผนการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2569 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระประสงค์ที่จะส่งเสริมสนับสนุนศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆเพื่อให้มีการพัฒนาและเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ อันจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรมจึงมีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ขึ้นโดยทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิและพระราชทานเงินเป็นทุนเริ่มแรกที่ผ่านมาได้สนับสนุนทุนการศึกษาและให้ทุนการวิจัยสร้างองค์ความรู้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความสามารถทางด้านศิลปะรวมทั้งจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตผลงานรวบรวมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะเพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ